ป้าพามาแวะตลาดศรีราชา เมื่อเช้าขนม 40 ชิ้นไปส่งเอง เดี๋ยว ผ้าถุง
นอนไป2 ชั่วโมง ง่วงนอนชิบเป๋ง
เยอะมาก
พี่จะโชว์กำลังนะ แม่มีอันไหนมาอันนี้หมดเลยป่ะ
ได้ เดี๋ยวที่กองกองเนี่ย แม่ไปแม่ยังไม่เสร็จเลย
ชิดถุงนึง มีอะไรสับปะรดเหรอ
เลือกเลยจ้า เฉาก๊วยไหมคะ
ไม่เอา
เอาพริกไหมจ๊ะ
เอาพริกที่บ้านมี
ของสดจะเยอะมากเลยนะศรีราชา ไม่แพงนะทุกคน ถูกกว่าหนองมนอีกนะ
ช่างไป โอ้ไปไหนเนี่ย
ก็มี
เนี่ยเพิ่งเขากินกันที่ซักเขาถามแม่ครัวก็บอก เนี่ย เนี่ยน้ำปลาชั่วโมงกินได้
ตอนแรกจะให้ป้าไปทำอะไรเนี่ยตอนแรกกะจะไม่ให้ต้องปลาหรอก
อาจารย์
แม่
ข้าวแกประจำ อ้าวกูกินข้าวแกประจำผู้ใหญ่พวกข้าวแก
สวัสดีพี่
แกเรียนอะไรกันไม่กิน กูจะซื้อของไปไหว้
ไม่ใช่หรอกว่าเขาเห็นหนูไม่มา
นะทุกคน ศรีราชานี่ของถูกนะของทะเลไม่แพง
ปลาใหญ่ไม่ใช่ปลาบ้า แต่ว่าขายปลาตัวเล็กก็จะมาปลาตัวเล็ก
แค่ว่าหมึกตกก็จ้ามาเป็นๆเลยจ้ะ
นี่ปลาน้ำจืด
ได้ป้าปลาหมึกไหมจานละ100ค่ะของทานรถได้นะคะ
ของละ200ค่ะ250ค่ะ อันนี้ก็เป็นฟรีคุณปู่เลยนะเนี่ย ถุงละ100ลูก
นี่ตีไปแล้วใช่ไหม
ป้าไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาวันนี้ ไม่คิดว่าจะแวะเห็นฝนมันลงเม็ดเลยแวะเลย เกลียดตากฝน ดูตัวใหญ่ๆโล340เอง อันนี้240กุ้งตัวใหญ่มากเลยเนี่ย ตลาดนัดศรีราชาจะมีตอนเช้านะคะ ตอนเย็นไม่มี ของจะสดมากแล้วไม่แพงด้วย กุ้งตัวโตๆโล300กว่าบาทเอง ขายตามไซส์ เนี่ยโล240เลยดูตัวกุ้งดิ ตัวเบ้อเร่อเลย
เอาหมึกครึ่งแล้วกันเนี่ย อย่างละครึ่งนะ
ดูกั้งเป็นๆอยู่เลย
อ้วนเดียวเลยเนี่ย หนี
ที่ว่าไปนอนบ้างล่ะใครจะเห็นวะ
รอมันไว้นะมันยืนแล้วมันเมื่อย จับมันนอนบ้าง อย่าไปคุยกับเขาเขาแก่แล้วสติเขาไม่ค่อยจะดี ลูกเต้าก็ไม่เอาแล้ว
นี่ไงแม่เติมมา100นะ
อะไรนะคะ
ยังไม่ได้จ่ายตังค์ เงาะโรงเรียนป่ะ
เงาะโรงเรียนครับ มีเงาะช่อเงาะเปลือยเงาะเปลือยหน่อยเดียวเลย
ช่อเท่าไหร่นี่
โลละ60ค่ะขายเป็นกิโลค่ะ
อ๋อ
ขายเป็นโลครับ
เออ
แล้วอันนี้โล40
เอายกโลอ่ะอันเนี้ยเอาช่อหนึ่งเออ
พวงหนึ่ง ตรงไหนดี
อันนี้นี่สวยหน่อย
เนี่ยนะ
เออ ป้าได้เงาะ แล้วก็ได้ลูกชิด สับปะรด เชื่อม เอาไว้ไปกินน้ำแข็งที่บ้าน คุณ ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมมาแวะนะคะ ตลาดศรีราชา กุ้งหมึกไม่แพงอย่างที่คิดนะ ตัวใหญ่ๆโตๆทั้งนั้นเลย ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ ดูคลิปให้ป้าหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ